ตลอดหลายวันมานี้ รัฐบาลกัมพูชาภายใต้คำสั่งของสมเด็จฮุนเซน เดินหน้ารวมพลกำลังทหารอย่างผิดปกติบริเวณแนวชายแดนด้านภูมะเขือและเนินเขา สองร้อยยี่สิบห้า หน่วยทหารราบ ถูกส่งเสริมขึ้นพื้นที่สูง รถหุ้มเกราะติดอาวุธหนัก กระจายเข้าประจำจุดยุทธศาสตร์หลายจุด พร้อมติดตั้งเรดาร์ภาคสนามและระบบยิงจรวดพิสัยไกล โดรนลาดตระเวนติดกล้องความร้อนบินวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะหน่วยวิทยุสื่อสารเคลื่อนที่ถูกส่งเข้าประจำแนวรบแบบกระทันหัน สัญญาณทั้งหมดบ่งชี้ว่ากัมพูชากำลังเร่งเตรียมแผนเผชิญหน้าเต็มรูปแบบ ในขณะที่ไทยยังคงใช้ช่องทางการทูตเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกัมพูชากลับตอบสนองด้วยการเสริมกำลัง พร้อมกดดันเชิงยุทธศาสตร์ต่อเนื่อง จนนำไปสู่สถานการณ์ที่อาจไร้ทางถอยหยอแต่ขออย่าลืมบทเรียนที่ไทยได้แสดงให้เห็นทันทีก่อนลงนามในข้อตกลงหยุดยิง
ตรวจสอบพิกัดเหล่านี้ให้ละเอียดร่วมภพ เชาอย่างรัตภูมิ ครับธง ผมก็เข้าใจ เรียค่ะดำเนินการด้วยความรัดกุม
เวลา
พิกัดเอ็นสิบห้าสี่สามจุดห้าศูนย์
สิบเอ็ด นาฬิกาตรงตามเวลาท้องถิ่น
อีหนึ่งสองสี่ห้าสิบสามจุดสองศูนย์ยิงเดี๋ยวนี้
เสียงคำสั่งจากกองบัญชาการภาคสนามของกองทัพไทย ถูกส่งไปยังหน่วยยิงสนับสนุนแนวหน้า เป้าหมายคืออาคารคาสิโนฝั่งกัมพูชา บริเวณตรงข้ามช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งถูกดัดแปลงใช้เป็นฐานกำลังและจุดพักอาวุธของทหารกัมพูชา ทันทีที่คำสั่งยืนยันเป้าหมายสิ้นสุด ปืนใหญ่เคลื่อนที่ของกองทัพไทยเปิดฉากยิงนัดแรก กระสุนวิถีสูงพุ่งข้ามแนวป่าเข้าชนหลังคาชั้นบนของอาคารหลัก แรงระเบิดฉีกโครงสร้างด้านหน้าแตกกระจายเศษปูนและโลหะปลิวออกเป็นวงกว้าง ภายในไม่กี่วินาที ปืนใหญ่จากแนวรองยิงซ้ำเข้าเป้าหมายเดิม กระสุนลูกที่สองทะลุผนังด้านข้าง เกิดการระเบิดภายในอาคาร ไฟลุกลามจากชั้นล่างขึ้นสู่ชั้นบนอย่างรวดเร็ว ควันดำนาทึบเริ่มพวยพุ่งขึ้นเหนืออาคาร เวลาใกล้ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีหน่วยยิงจรวดภาคพื้นดินของไทยจากด้านตะวันตกเฉียงเหนือปล่อยขีปนาวุธวิถีโค้งเข้าสู่จุดเดียวกันเส้นทางพุ่งเฉียงทำให้แรงระเบิดลงกลางโถงอาคารแรงอัดทำให้พื้นชั้นล่างยุบตัวโครงเหล็กบิดงอเสียงระเบิดทุติยภูมิดังตามมาสะท้อนว่าภายในมีการเก็บยุทโธปกรณ์และเชื้อเพลิงไฟลุกไหม้ต่อเนื่องหลายจุดเปลวเพลิงทะลุหลังคาควันดำบดบังทัศนวิสัยรอบพื้นที่ทั้งหมดอากาศยานไร้คนขับของกองทัพไทยรายงานภาพสดว่าอาคารข้างเคียงที่ใช้เป็นที่พักกำลังพลเริ่มได้รับแรงสะเทือนผนังด้านหลังแตกร้าวเมื่อเวลาเข้าสู่ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีการยิงระลอกที่สองเริ่มขึ้นปืนใหญ่ไทยเปลี่ยนพิกัดเล็กน้อยยิงตัดเส้นทางลำเลียงด้านหลังคาสิโนซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับพื้นที่อันลองเวงกระสุนตกใส่เส้นทางดินและสะพานไม้ชั่วคราวแรงระเบิดทำให้โครงสร้างขาดกลางเส้นทางสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง ในเวลาเดียวกันเนี่ยอาคารรองด้านทิศใต้ถูกยิงซ้ำจากแนวข้างกระสุนทะลุกำแพงเข้าไปภายใน ก่อนเกิดการระเบิดรุนแรง เศษวัสดุพุ่งออกจากตัวอาคารพร้อมเปลวไฟลุกสูง ทหารกัมพูชาที่พยายามออกจากอาคารแตกตื่น บางรายล้มลงจากแรงอัด บางรายถูกสะเก็ดระเบิดจากการยิงซ้ำ เสียงปืนใหญ่ยังคงดังต่อเนื่อง เป็นช่วงๆจนถึงก่อนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายก่อนเส้นตายการหยุดยิง ปืนใหญ่ไทยยิงระลอกสุดท้าย ใส่จุดควบคุมด้านบนของอาคารหลัก เปลวไฟระเบิดพุ่งขึ้นสูงที่สุดในพื้นที่ เสียงโครงสร้างถล่มดังสนั่น เมื่อใกล้เวลาเที่ยงตรง การยิงทั้งหมดหยุดลงตามคำสั่ง ควันไฟยังคงลอยคลุ้งเหนือพื้นที่ เป้าหมายอาคารคาสิโน และสิ่งปลูกสร้างโดยรอบถูกทำลายอย่างหนัก ฐานกำลังฝั่งกัมพูชาสูญเสียความสามารถในการใช้งานในทันที การเปิดฉากยิงครั้งนี้เกิดขึ้น ก่อนเวลาหยุดยิงอย่างเป็นทางการเพียงไม่กี่สิบนาที แต่เป็นช่วงเวลาที่กองทัพไทยเลือกใช้เพื่อทำลายศักยภาพทางทหารของฝ่ายตรงข้ามให้ได้มากที่สุด ก่อนสนามรบจะเข้าสู่ความเงียบชั่วคราว ที่ไม่มีใครมั่นใจว่าจะคงอยู่นานเพียงใด หลังการยิงถล่มเป้าหมายหลักช่วงก่อนเที่ยง เพียงไม่กี่นาที กองทัพไทยไม่ปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสฟื้นกำลังชุดปฏิบัติการทางอากาศจึงได้รับคำสั่งใหม่ เปลี่ยนจากแนวยิงตรงสู่การตีโอบสองด้าน มุ่งทำลายจุดสะสมกำลังเสริม และคลังยุทธภัณฑ์ลับที่เนินสูง หมายเลข สามร้อยห้าสิบ ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที อากาศยานไร้คนขับติดกล้องอินฟราเรด ตรวจพบความร้อนสะสมภายในอาคารเก็บอาวุธหลังหนึ่ง โดรนติดอาวุธจู่โจมของกองทัพอากาศไทย ได้รับรหัสยืนยันเป้า จากนั้นเคลื่อนตัวต่ำตัดยอดไม้ เข้าใกล้เป้าหมายจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เมื่อถึงระยะยิง ระบบควบคุมอัตโนมัติ ปล่อยระเบิดหัวไฟแรงสูง ลงสู่จุดเก็บระเบิดลูกกระสุนและถังน้ำมันสำรอง แรงระเบิดลูกแรกทะลุหลังคาไม้ เกิดไฟลุกไหม้ในทันที ตามด้วยเสียงระเบิดลูกที่สองจากด้านใน เนื่องจากอุณหภูมิพุ่งทะลุจุดลุกติดของเชื้อเพลิง แรงกระแทกสะเทือน ทั่วทั้งพื้นที่เพียงไม่กี่วินาที หลังคาอาคารถล่ม ผนังด้านข้างเนี่ยพังลงตามแรงอัด เศษไม้ เศษเหล็ก ปลิว ออกเป็นรูปโค้ง ก่อนจะตกกระทบพื้นและก่อประกายไฟไหม้ เปลวเพลิง ลามไปยังพื้นที่ด้านข้างอย่างรวดเร็ว เกิดสภาพโดมิโนไฟ เผาเรียบทุกสิ่งในรัศมี รอบจุดระเบิด ฝั่งทิศใต้ของเนิน อีกเป้าหมายหนึ่งเริ่มเคลื่อนไหว เสาอากาศสื่อสารทหารของฝ่ายกัมพูชาที่ตั้งแฝงอยู่ในแนวป่าสูงแสดงสัญญาณการเปิดคลื่นเพื่อติดต่อกับแนวหลังทันทีที่ตรวจพบเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธของกองทัพไทยรุ่นใช้งานเฉพาะภารกิจทำลายโครงสร้างขึ้นบินจากจุด standby เข้าแนวโจมตีในรูปแบบคุ้มกันอากาศยานไร้คนขับเมื่อเข้าใกล้พิกัดจรวดอากาศสู่พื้นถูกปล่อยพร้อมกันสองลูกเสียงหวีดของแรงดันฉีกแนวป่าก่อนพุ่งเข้าชนเสาอากาศระเบิดกลางต้นแรงสะเทือนทำให้อุปกรณ์เนี่ยหนักทั้งแท่นล้มลงไฟฟ้าดับทันทีสัญญาณวิทยุตัดขาดในเวลาไม่ถึงหนึ่งวินาทีบริเวณรอบจุดระเบิดกลุ่มทหารกัมพูชาหลายสิบนายเริ่มแตกตื่นมีบางส่วนพยายามปีนออกจากบังเกอร์เพื่อหลบหนีไปยังแนวต้นไม้แต่เปลวไฟจากจุดระเบิดด้านคลังอาวุธได้ ลามเข้ามา
Confirming that no cool, safe corridors remain within the immediate blast radius.
ใกล้บริเวณแนวร้าว เศษ โลหะร้อนจากแรงระเบิดรอบที่สองยังคงกระจายตัวอยู่บนพื้นเมื่อทหารเหยียบผ่านสะเก็ดไฟจากโลหะเรืองแดงกระเด็นขึ้นตามขาและร่างเสียงร้องดังแข่งกับเสียงไฟลุกไหม้ขณะเดียวกันระบบกล้องตรวจจับอุณหภูมิของอากาศยานไร้คนขับแสดงภาพความร้อนณสีส้มกระจายทั่วยืนยันว่าไม่มีพื้นที่ใดปลอดเปลวเพลิงควันไฟสูงทะลุแนวไม้ลอยคลุมท้องฟ้าเหนือหลุมน้ำด้านล่างพื้นที่โดยรอบกลายเป็นแนวไฟโค้งบ่งบอกว่าโครงสร้างคลังยุทธภัณฑ์ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์จุดสุดท้ายของการโจมตีคือบังเกอร์ไม้ด้านหลังเนี่ยซึ่งตั้งอยู่ใกล้ทางขึ้นเนินจุดนี้เป็นที่หลบซ่อนของชุดควบคุมสื่อสารย่อยโดรนจู่โจมใช้กล้องซูมสูงระบุช่องอากาศที่เปิดไว้เพื่อระบายควันระเบิดลูกไฟเล็กถูกปล่อยเข้าไปในช่องนั้นก่อนจะเกิดแสงวาบและเสียงสะท้อนแรงต่ำตามด้วยประกายเพลิงขนาดเล็กที่ลุกลามทั้งภายในแรงสะเทือนจากภารกิจครั้งนี้ทำให้เป้าหมายทั้งหมดในพื้นที่เนินสามร้อยห้าสิบกลายเป็นพื้นที่ไร้ความสามารถด้านสื่อสารและขาดการเชื่อมต่อกับแนวหลังโดยสิ้นเชิงการยิงปิดล้อมสองด้านสำเร็จภายในระยะเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงโดยไม่ เปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้าม
A final wide aerial shot of Hill three five zero shows the entire area isolated until linger, lingering smoke.
ตั้งหลักแม้เพียงครู่ เดียว เสียงปืนใหญ่จากแนวถล่มด้านหน้าเริ่มเบาลงแต่ในเงามืดของแนวป่าใกล้ชายแดนหน่วยรบพิเศษของกองทัพไทยยังคงเคลื่อนไหวอย่างเงียบงันเป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่อาคารหรือเส้นทางลำเลียงแต่คือศูนย์บัญชาการ ระดับแนวหน้าของฝ่ายกัมพูชาที่ตั้งซ่อนอยู่ภายในอาคารไม้โบราณบนไหล่เนินฝั่งตะวันออกหน่วยลอบปฏิบัติการเดินเท้าผ่านแนวพุ่มรกชันด้วยอุปกรณ์พรางแสงและเสียงใช้เวลาหลายชั่วโมงเข้าประชิดระยะยิงเมื่อเข้าใกล้พอสมควรหน่วยชี้เป้าติดตั้งอุปกรณ์เลเซอร์แบบพลังงานต่ำกำหนดพิกัดลงบนฐานคอนกรีตด้านหลังอาคารซึ่งคาดว่าเป็นห้องควบคุมสื่อสารและแหล่งจ่ายไฟหลังการชี้เป้าสมบูรณ์สัญญาณคำสั่งยิงถูกส่งกลับไปยังแนวหลังระบบยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้ของกองทัพไทยซึ่งวางกำลังงออยู่ห่างออกไปหลายช่วงเนินเปิดฉากปล่อยขีปนาวุธรุ่นนำวิถีด้วยเรดาร์ความแม่นยำสูงลูกแรกพุ่งออกจากท่อยิงพร้อมเสียงแรงดันต่ำเส้นทางบินโค้งต่ำตัดยอดไม้แล้วหมุดเข้าสู่พิกัดเป้าหมายอย่างเงียบกริบทันทีที่หัวรบทะลุกำแพงไม้ชั้นล่างแรงระเบิดภายในทำให้อาคารทั้งหลังสั่นสะเทือนกล้องโดรนจากอากาศจับภาพได้ชัดเจนพื้นยุบลงหนึ่งช่วงหลังคาทะลุขึ้นด้านบนตามแรงดันอุปกรณ์สื่อสารที่วางอยู่ตามแนวผนังกระเด็นแตกกระจายสายไฟไหม้เป็นจุดๆทั่วทั้งตัวอาคารเสียงระเบิดไม่ได้ดังลั่นเท่าปืนใหญ่แต่ความเสียหายภายในคือรุนแรงถึงขั้นสิ้นการควบคุมภาพจากกล้องอินฟราเรดเผยให้เห็นว่าคลื่นรบกวนในพื้นที่หายไปโดยสิ้นเชิงบ่งชี้ว่าชุดสื่อสารหลักถูกตัดวงจรฝ่ายกัมพูชาไม่สามารถส่งคำสั่งต่อไปยังแนวหน้าทหารภายในศูนย์บัญชาการที่เหลืออยู่บางรายรีบวิ่งออกจากอาคารด้วยสีหน้าตื่นตระหนกบางรายใช้สัญญาณมือพยายามประสานกับแนวหลังแต่สัญญาณวิทยุกลับไม่ตอบสนองการแตกตื่นแผ่กระจายออกไปยังจุดเฝ้าระวังส่งผลให้แนวป้องกันรอบอาคารเริ่มคลายตัวขณะที่กาลุงทหารฝั่งตรงข้ามยังคงสับสนขีปนาวุธลูกที่สองถูกปล่อยจากแนวเดิมพุ่งเข้าใส่มุมอาคารอีกด้านบริเวณที่สันนิษฐานว่าใช้เป็นห้องเก็บแบตเตอรี่สำรองเมื่อแรงระเบิดทะลุเข้าสู่ภายในเกิดการระเบิดไฟฟ้าระดับต่ำกลุ่มควันสีเทาพวยพุ่งจากช่องหน้าต่างเสียงสั่นคลอนของผนังไม้อีกครั้งก่อนทางด้านตะวันตกของอาคารจะยุบตัวลงอย่างช้าเราสัวกล้องโดรนซูมเข้าบันทึกภาพไว้ครบถ้วนจังหวะที่ทหารกัมพูชารายหนึ่งพยายามออกคำสั่งด้วยวิทยุแบบมือถือแต่เสียงคลื่นวิทยุตอบกลับกลับเงียบสนิทสายตาเขาแสดงความตื่นตระหนกก่อนจะโยนเครื่องมือทิ้งแล้วหลบลงใต้โขดหินหลังการระเบิดทั้งสองชุดเสียงปืนใหญ่ของไทยหยุดลงชั่วคราวทั้งสนามรบกลับสู่ความเงียบแต่ศูนย์บัญชาการระดับแนวหน้าของฝ่ายตรงข้ามก็ถูกทำลายลงโดยสมบูรณ์ไม่มีคำสั่งไม่มีการควบคุมไม่มีคลื่นส่งข้อมูลเหมือนถูกตัดหัวทิ้งในพริบตาแผนการครั้งนี้ ไม่ได้ใช้กำลังมาก ไม่ได้ใช้เวลาเกินจำเป็น แต่ใช้ความแม่นยำ การซ้อนจังหวะและความเงียบเป็นอาวุธหลัก และความเงียบนั้นกลับกลายเป็นความได้เปรียบที่เสียงดังที่สุดในสงครามครั้งนี้ แม้จะมีคำประกาศหยุดยิงอย่างเป็นทางการในเวลาเที่ยงวัน แต่สัญญาณในสนามรบกลับสวนทางกับข้อความจากโต๊ะเจรจา ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีฝ่ายกัมพูชาเริ่มมีการเคลื่อนไหวผิดปกติบริเวณแนวป่าเหนือช่องสงำหน่วยลาดตระเวนไทยตรวจพบเสียงกลไกของชุดจุดระเบิดเนี่ยและรังเพลิงของเครื่องยิงจรวดหลายแท่นติดตั้งชี้เป้าไปยังฐานปืนไทยด้านทิศตะวันตกของแนวเขาพระวิหารไม่นานหลังจากนั้นเสียงหวีดของจรวดแรงดันสูงก็ดังขึ้นต่อเนื่องเครื่องยิงจรวดแบบลำกล้องผ่านห้าเคลื่อนที่ได้จากฝั่งกัมพูชาถูกปล่อยออกพร้อมกันหลายนัด
ทิศทางศูนย์สามศูนย์
ลูกแรกพุ่งสูงเป็นวิถีโค้งลงมาตกยังแนวกันชนใกล้ป้อมตรวจการของไทยแรงระเบิดทำให้ผืนดินแตกแยกเสียงสะเทือนก็งงไปทั่วเขตแนวป่าฐานยิงตอบโต้อัตโนมัติของไทยที่ติดตั้งระบบเรดาร์ตรวจจับทิศทางยิงทำงานทันทีหลังการระเบิดลูกแรกป้อมยิงตอบโต้ขนาดกลางเปิดการยิงสวนด้วยกระสุนหัวระเบิดแรงสูงเนี่ยพุ่งเป็นแนวข้ามยอดไม้ไปยังจุดปล่อยของฝ่ายตรงข้ามกระสุนตอบโต้จากฝั่งไทยมีความแม่นยำสูงลูกแรกเข้ากระแทกฐานปล่อยจรวดด้านหลังสุดแรงระเบิดทำให้โครงสร้างเหล็กของฐานปล่อยบิดงอลูกที่สองตกใกล้รถบรรทุกกระสุนเกิดการระเบิดซ้ำจากภายในลูกไฟขนาดใหญ่พุ่งขึ้นเหนือแนวไม้ควันดำหนาทึบลอยฟุ้งตัดกับเส้นขอบฟ้าขณะเดียวกันปืนใหญ่สนามของไทยขนาดมาตรฐานที่ถูกวางแนวรอคำสั่งอยู่แล้วได้รับพิกัดยิงจากศูนย์ควบคุมกลางหลังจากระบบเรดาร์ยืนยันเป้าหมายหน่วยปืนใหญ่ประจำการเร่งบรรจุกระสุนลั่นไกชุดแรกออกไปภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีกระสุนระลอกแรกตกยังแนวขอบค่ายของฝ่ายตรงข้ามซึ่งใช้เป็นจุดพักพลและชุดกำลังสำรองอาคารไม้ชั่วคราวพังถล่มในพริบตาไฟลุกลามต่อเนื่องจากเศษไม้เสียงระเบิดซ้ำจากถังเชื้อเพลิงทำให้แรงสั่นสะเทือนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในอีกจุดหนึ่งรถทหารของฝ่ายกัมพูชาที่พยายามถอนกำลังออกจากจุดเสี่ยงถอยเข้าพื้นที่เปิดโดยไม่ได้ระวังจังหวะเดียวกับที่กระสุนลูกหนึ่งพุ่งข้ามแนวต้นไม้ตกกระแทกหน้ารถพอดีแรงระเบิดส่งตัวถังพลิกคว่ำลงเนินเปลวไฟปะทุขึ้นจากใต้ท้องรถกลุ่มควันปกคลุมทั้งคันในเวลาไม่ถึงครึ่งนาที เสียงระเบิดต่อเนื่องเริ่มลดระดับเมื่อศูนย์ควบคุมของไทยส่งคำสั่งให้หยุดยิงในเวลาใกล้เที่ยงตรง หลังแน่ใจว่าเป้าหมายฝั่งตรงข้ามเงียบสนิทฐานยิงจรวดถูกทำลายอย่างน้อยสองจุดฐานพักกำลังและยานพาหนะถูกทำลายเพิ่มเติมพื้นที่รอบแนวปะทะยังคงมีกลุ่มควันลอยฟุ้งเป็นวงกว้างกล้องความร้อนของอากาศยานไร้คนขาเบาะแสดงให้เห็นแหล่งความร้อนหลักในพื้นที่เป้าหมาย ดับลงเกือบทั้งหมดภายในเวลาสั้นไม่มีการเคลื่อนไหวซ้ำไม่มีการตอบโต้กลับและไม่มีสัญญาณคลื่นความถี่วิทยุที่ออกมาจากแนวต้านการยิงสวนกลับครั้งนี้แม้จะเกิดก่อนเส้นตายการหยุดยิงเพียงไม่กี่นาทีแต่กองทัพไทยถือว่าจำเป็นต้องตอบโต้ทันทีเพื่อป้องกันการโจมตีซ้ำและตัดกำลังให้ได้มากที่สุดก่อนที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเข้าสู่ข้อตกลงพักรบชั่วคราวเสียงสุดท้ายของกระสุนปืนใหญ่ค่อยๆเลือนหายไปกับสายลมเหนือแนวป่าเหลือไว้เพียงแท่วถ่านและร่องรอยการปะทะที่ยืนยันว่าความเงียบหลังหยุดยิงไม่ใช่เพราะการเจรจาแต่เกิดจากการตอบโต้ที่เด็ดขาดในนาทีสุดท้าย หลังการปะทะในช่วงสายแนวรบกลับเข้าสู่ความเงียบงั้นไฟ ยังคงไหม้อยู่ไกลลิบแต่แสงสีแดงจากเปลวเพลิงถูกกลืนหายไปกับความมืดของค่ำคืนขณะที่ฝ่ายตรงข้ามคิดว่าแนวรบได้หยุดนิ่งกองทัพไทยกลับเตรียมการโจมตีชุดใหม่ในช่วงกลางดึกที่ไม่มีใครคาดคิดอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็กชนิดบินเงียบพิเศษได้รับคำสั่งให้เคลื่อนเข้าสู่แนวลาดตระเวนโดยใช้เส้นทางผ่านลำธารแห้ง และพุ่มไม้แนวต่ำใกล้แนวชายแดนเครื่องบินไร้คนขับเหล่านี้ได้รับการติดตั้งกล้องอินฟราเรดแบบพิเศษสามารถตรวจจับแสงสะท้อนจากแหล่งความร้อนแม้ในที่มืดสนิทและยังมีระบบบังคับแบบไม่ใช่คลื่นเพื่อป้องกันการถูกตรวจจับจากระบบเรดาร์สนามเมื่อเวลาใกล้เที่ยงคืนอากาศยานไร้คนขับลำแรกเข้าสู่พิกัดเป้าหมาย บังเกอร์ที่ตั้งอยู่บริเวณเนินหินฝั่งตะวันออกเป็นจุดสังเกตการณ์ของฝ่ายกัมพูชาซึ่งใช้ควบคุมแนวยิงปืนครกในช่วงกลางวันกล้องความร้อนยืนยันการเคลื่อนไหวภายในมีทหารหลายรายผลัดเวลากันเฝ้าและมีคลื่นความร้อนขนาดเล็กจากอุปกรณ์สื่อสารเมื่อถึงระยะโจมตีเครื่องบินไร้คนขับได้เปิดกลไกระเบิดแบบจุดชนวนปล่อยลูกระเบิดพิเศษขนาดเล็กทะลุผ่านช่อระบายอากาศด้านบนเนี่ยก่อนจะเกิดประกายไฟสีส้มวาบตามด้วยเสียงแรงอัดระเบิดที่ต่ำและหนักแรงระเบิดภายในบังเกอร์ทำให้ผนังด้านหลังแยกตัวเปลวไฟลุกลามภายในไม่กี่วินาที ระบบไฟฟ้าและสายสื่อสารภายในพังเสียหายทันที ภาพจากกล้องอินฟราเรดแสดงให้เห็นน่ะว่าคลื่นความร้อนภายในเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แสดงถึงการลุกไหม้ของวัสดุอิเล็กทรอนิกส์ ทหารที่อยู่ภายในพยายามเปิดทางออกฉุกเฉิน แต่แรงระเบิดทำให้บานเหล็กบิดเบี้ยว เสียงกรีดร้องปะปนกับเสียงไฟลุก จนเกิดเสียงลัดวงจรจากแผงควบคุม ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงในเวลาเพียงไม่นาน ไม่นานหลังจากนั้น อากาศยานไร้คนขับลำที่สองบินเข้าสู่เป้าหมายชุดถัดไป เป็นอาคารไม้ขนาดเล็กที่ใช้เป็นห้องควบคุมสัญญาณวิทยุ ตั้งอยู่ใกล้เนินทางเข้าหมู่บ้านชายแดน ภายในเนี่ยมีแผงควบคุมคลื่นสื่อสาร และแหล่งจ่ายไฟสำรอง เมื่อได้รับพิกัดยืนยันระเบิดแบบหน่วง เวลาถูกปล่อยจากด้านบน ทะลุหลังคาไม้ ตกลงใกล้จุดรวมสายไฟ เกิดเสียงระเบิดต่ำเพียงครั้งเดียว แต่พอเพียงที่จะปลดวงจรทั้งหมด กล้องจากอากาศยานจับภาพแสงวาบเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่ห้องทั้งหลังจะมืดลง เสาอากาศที่ติดอยู่บนหลังคาเนี่ยหักลงข้างหนึ่ง เปลวไฟลุกจากฐานเสา ควันเริ่มลอยขึ้นจากด้านในในช่วงเวลาสั้น ชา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  พื้นที่รอบแนวชายแดนด้านตะวันออก กลายเป็นเขตไร้สัญญาณ ฝ่ายกัมพูชาไม่สามารถส่งข้อมูล ไม่สามารถขอสนับสนุน และไม่สามารถควบคุมแนวยิงปืนครกได้อีก เสียงวิทยุของทหารไทยในแนวหน้า รายงานว่าเสียงฝั่งตรงข้ามเงียบลงทั้งหมด ไม่มีการติดต่อ ไม่มีการเคลื่อนไหว และไม่มีการยิงตอบโต้ใด และสอการโจมตีชุดนี้ ใช้ระยะเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ใช้เพียงอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็ก และระเบิดพิเศษไม่กี่ลูก แต่สามารถตัดการควบคุมและการสื่อสารของข้าศึกได้ทั้งแนวในความมืดที่เงียบที่สุด คือเสียงของยุทธวิธีที่แม่นยำไร้เสียงปืน แต่เต็มไปด้วยผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแนวรบไปโดยสิ้นเชิง หลังจากการโจมตียามค่ำคืนสิ้นสุด แสงแรกของรุ่งเช้าก็เผยให้เห็นภาพความเสียหายตลอดแนวชายแดน กองทัพไทยตัดสินใจเปิดภารกิจใหม่ ภารกิจที่ไม่ได้เกี่ยวกับการยิงหรือการจู่โจม แต่เป็นการปกป้องชีวิตของผู้ที่ไม่มีอาวุธอยู่ในมือ แนวรบฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ กลายเป็นพื้นที่สีแดงตามแผนยุทธศาสตร์ เนื่องจากความเสี่ยงจากการซุ่มโจมตี และการโต้กลับโดยไม่แจ้งล่วงหน้า กองพันทหารราบเคลื่อนกำลังเข้าประจำจุด พร้อมนำรถหุ้มเกราะแบบล้อยาง เข้าตั้งแนวปิดถนนหลักที่เชื่อมหมู่บ้านชายแดนกับพื้นที่เป้าหมาย ด้านหน้าเป็นโล่กำบัง ด้านหลังเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับพลเรือน ชุดโดรนลาดตระเวนทางอากาศ ถูกปล่อยออกจากฐานลับ บินต่ำ เลียบสันเขา ตรวจจับความร้อนและการเคลื่อนไหว รายงานสดทุก สิบ วินาที กลับสู่ศูนย์ควบคุมยุทธการ เวลาใกล้สาย กล้องอินฟราเรด ตรวจพบกลุ่มเป้าหมายขนาดเล็ก เคลื่อนตัวจากชายแดนฝั่งตรงข้าม เข้าหาแนวภูเขาหินด้านเหนือของหมู่บ้าน ระยะห่างไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตร ความเร็วและทิศทางบ่งชี้ว่าเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ที่อาจใช้พื้นที่ป่ารกซุ่มยิงใส่ขบวนอพยพ ฝ่ายบัญชาการสั่งเปิดฉากสกัดทันที ปืนโค้งระยะใกล้ถูกเลื่อ อ่อนเข้าประจำตำแหน่ง ยิงระลอกแรกลง จุดที่คาดว่าเป็นแนวเคลื่อนที่
Roger. Engaging immediate intercept protocol.
เสียง ระเบิดชุดแรกดังก้อง
All units respond.
แรงอัดทำให้ต้นไม้ล้มหลายต้น เศษดินปลิวเป็นฝุ่นสูง เส้นทางเคลื่อนตัวของฝ่ายตรงข้ามหยุดชะงักทันที ขณะเดียวกันอีกฝากหนึ่งของแนวหุบเขา ทหารไทยชุดนำทางได้เร่งเคลื่อนย้ายชาวบ้านจากพื้นที่เสี่ยง ชาวบ้านจำนวนมากถูกจัดแถวเดินเป็นกลุ่ม ผ่านเส้นทางธรรมชาติที่ถูกจัดเตรียมไว้ล่วงหน้า สะพานไม้ชั่วคราวถูกสร้างข้ามลำธารน้ำตื้น เพื่อนำชาวบ้านออกนอกพื้นที่ปะทะโดยเร็วที่สุด เสียงรองเท้าทหารกระทบพื้นไม้ดังสม่ำเสมอ เสียงเด็กเล็กร้องไห้ เสียงผู้สูงอายุบ่นเพราะความหวาดกลัว ทั้งหมดถูกกลบด้วยเสียงคำสั่งสั้นๆ จากผู้บังคับบัญชา ให้เดินต่อ ให้ก้มต่ำ ให้ระวังเสียงปืนจากด้านหลัง คณะกลุ่มแรกกำลังข้ามสะพาน เสียงปืนจากแนวหลังดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่การยิงโดยตรง แต่เป็นการยิงเตือนจากป้อมยาม ซึ่งตรวจพบการเคลื่อนไหวผิดปกติจากฝั่งกัมพูชา กระสุนเตือนพุ่งผ่านแนวป่าไปยังจุดสูงบนเนินหิน เปลวไฟวาบขึ้นสองจุด ก่อนจะมีเสียงแตกจากบางสิ่งที่ระเบิดเบา นะ โอ้ เสียงนั้นเพียงพอที่จะทำให้ชาวบ้านเร่งฝีเท้า และให้ทหารไทยที่ประจำอยู่ด้านหลัง ตัดสินใจตั้งแนวป้องกันเต็มรูปแบบ เส้นทางทั้งหมดถูกปิดทันที หลังขบวนสุดท้ายข้ามพ้นลำธาร บริเวณปลายทาง มี รถบรรทุกลำเลียงจอดรอ พร้อมเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ ทหารที่ทำหน้าที่คุ้มกัน ส่งเด็กเล็กขึ้นรถเป็นกลุ่มแรก ตามด้วยหญิงชราและผู้พิการ เสียงถอนหายใจของชาวบ้านสะท้อนผ่านลมเช้า เมื่อรู้ว่าพวกเขาได้ออกจากพื้นที่ปะทะอย่างปลอดภัย แนวหลังยังคงตึงเครียด แนวหน้ายังคงพร้อมตอบโต้ แต่ในช่วงเวลาสั้นๆ นี้ภารกิจของทหารไทยไม่ใช่การรุกคืบ แต่คือการรักษาชีวิต คือการเปิดทางให้พลเรือนได้กลับบ้าน แม้จะต้องปิดท้ายด้วยเสียงปืน แสงอ่อนยามสาย ลู่ผ่านยอดธงครึ่งเสาที่หน้าโรงฝึกทหาร เสียงกลองย่ำช้านำขบวนพิธีเคลื่อนศพของวีรชนทั้งสามผู้สละชีวิตในแนวรบด้านตะวันออกเฉียงเหนือ กล่องไม้สักที่บรรจุร่างของพวกเขา ถูกห่มด้วยธงชาติ และวางบนแท่นรอง ทหารเกียรติยศยืนเรียงเป็นแถว ทุกคนทำความเคารพ ขณะเสียงเพลง ดอกไม้ของชาติบรรเลงเบา หมอหมอ คลอไปกับเสียงสะอื้นของผู้เป็นแม่ ของภรรยาที่ยืนกอดลูกชายตัวเล็กแน่น และของเพื่อนร่วมรบที่กลั้นน้ำตาไม่อยู่นะครับ เจ้าหน้าที่พิธีวางพวงหรีด และกล่าวคำไว้ อาลัยก่อนที่เสียงแตรเดี่ยวจะดังขึ้น ตัดภาพไปยังแนวชายแดน ที่เสียงคำสั่งขึงขัง เริ่มกลับมาอีกครั้ง กล้องตรวจจับความร้อนจากโดรนลาดตระเวน จับภาพจุดร้อนผิดปกติ อยู่ไม่ห่างจากเขาพระวิหาร กลุ่มสัญญาณความร้อนเคลื่อนตัวอย่างช้า ห้า กระจายตัวแบบหมากกระดาน แสดงถึงการเคลื่อนกำลังแบบกดดันเชิงยุทธศาสตร์ ฝ่ายบัญชาการไทยเนี่ยรับข้อมูลทันที การประชุมฉุกเฉินเกิดขึ้นกลางลานฐานทัพ บนโต๊ะมีแผนที่พับ มีภาพถ่ายจากโดรน มีรายงานการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม มีคำถามว่าจะเกิดรอบต่อไปเมื่อใด ทหารแนวหน้าที่เพิกถอนกำลังมาจากแนวปะทะ ได้รับคำสั่งให้เสริมแนวเขาพระวิหาร ยูนิตยิงครบประจำการบนสันเขา เตรียมกระสุนบรรจุชุดใหม่ พร้อมตั้งองศาการยิงแบบล่วงหน้า ทหารราบเคลื่อนตัวด้วยความเงียบ แต่สายตาแน่นิ่ง สะพายเป้ เตรียมยุทธภัณฑ์ครบมือ ฝ่าหญ้ารก ด้วยระเบียบขั้นสูง ภาพนี้ตัดสลับกับขบวนศพ ที่กำลังเคลื่อนผ่านอนุสาวรีย์หน้าค่าย
The updated coordinates are as follows: nine nine point one, six two point five.
ด้านในโรง เก็บอาวุธ เจ้าหน้าที่ เทคนิคเริ่มตรวจเช็ค ระบบควบคุมระยะไกล
Tracking confirms movement towards the southeast vector.
ของอากาศยานไร้คนขับแบบบินนาน พร้อมทบทวนแผนบินแบบกระจายเป้า เพื่อหลีกเลี่ยงเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม ภาพโดรนรุ่นใหม่ที่มีใบพัดซ่อนในโครงทรงปีก ถูกบรรจุเข้าภาชนะส่งกำลัง โดยมีเครื่องยิงแรงดันลมเตรียมพร้อม ทหารฝ่ายเทคนิคตรวจสอบระบบเลเซอร์ชี้เป้า ซึ่งใช้แสงอินฟราเรดในการจับตำแหน่งเป้าหมายกลางคืน คำสั่งพร้อมรบระดับสองถูกส่งลงทุกแนวรบ ขณะในห้องควบคุมกลาง เสียงของเจ้าหน้าที่หญิง รายงานตำแหน่งใหม่ของกลุ่มความร้อนที่กำลังแทรกเข้าเขตกันชน สถานีเรดาร์เคลื่อนที่ที่ติดตั้งอยู่ในรถหุ้มเกราะแบบสายพาน เริ่มหมุนจานเสาแนวสูง พร้อมวิเคราะห์ลักษณะสัญญาณ และลิงก์ภาพกลับไปยังศูนย์วิเคราะห์กลาง เสียงประกาศจากวิทยุกองร้อย แจ้งเตือน ภาวะสีเหลืองเข้ม พร้อมรหัสชุดภาคสนาม ทุกหน่วยเปลี่ยนจากโหมดรักษาพื้นที่ เป็นโหมดเคลื่อนที่ตอบสนองเร็ว ขณะที่ ทีมกู้ภัยยังจัดการขบวนเคลื่อนศพ
ดิฉันรับทราบ
ภาพจากกล้องกลางคืนอีกชุดเผยให้เห็นแสงไฟขนาดเล็ก
เราต่อไป
จากปลายกระบอกปืนของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งปรากฏว่าขึ้นบนเนินต่ำด้านฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ พร้อมกับเสียงลมหายใจตื้นๆของหน่วยลาดตระเวนไทยที่ซุ่มอยู่ไม่ไกล เผยให้เห็นใบหน้าทหารหนุ่ม ที่เพิ่งจุดธูปให้เพื่อนร่วมรุ่นไม่กี่ชั่วโมงก่อน ตอนนี้เขากำลังลั่นไกเตรียมยิงกระสุนแรกของสงคราม รอบถัดไป